สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผมเอเทรดเดอร์และนี่คือรายการ พี่โป๊ปน้องเบลล่าเวิลด์นะครับรายการที่จะพูดถึงแค่บุคคล2คนนี้เท่านั้นนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับ FC ที่รักทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันอาทิตย์ที่3มีนาคมนะครับ2567นะครับเวลาประมาณ9โมงเช้านะครับวันนี้นะครับเป็นวันพักผ่อนสบายๆอยู่บ้านของเพื่อนๆ FC กันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับที่ติดตามช่องของแอดมินนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเข้ามากดคอมเมนต์ในประเด็นต่างๆนะครับเกี่ยวกับพี่โป๊ปกับน้องเบลล่านะครับ ช่วงนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศของการเตรียมงานจัดการแข่งขันกีฬาบอลนะฮะบอลช่อง3นะฮะบอลช่อง3ครบ54ปีช่อง3นะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าบรรยากาศนะฮะคึกคักน่าสนใจนะครับแล้วก็น่าติดตามนะครับ แล้วก็มีประเด็นนะฮะที่จะมาคุยกับเพื่อนๆก็คือว่า เพื่อนๆรู้กันหรือยังว่าพี่โป๊ปอยู่สีอะไรนะ ฮะก็จากช่วงที่ บรรยากาศเพื่อนๆจำได้ไหมช่วงที่มีการถ่ายทอดสดนะฮะช่วงที่มีการถ่ายทอดสดการจับ ฉลากแบ่งสายแบ่งทีมแบ่งสีนะครับก็จะมีสีฟ้ากับสีพีชใช่ไหมฮะ ก็มันมีความสับสนกันนิดนึงนะครับในช่วงแรกๆแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เชื่อว่าเพื่อนๆก็คงจะรู้แล้วนะครับว่าพี่โป๊ปอยู่สีอะไรนะครับ แล้วก็ เหมือนจะ ไม่ได้อยู่สีเดียวกันกับเบลล่าหรือเปล่านะครับอันนี้เพื่อนๆไปหาคำตอบช่วยแอดมินหน่อยนะครับ แต่ที่รู้ก็คือตอนนี้พี่โป๊ปอ่ะเขาอยู่สีพีชนะฮะอยู่สีพีช นะครับตามที่มีประกาศออกมาล่าสุดนะครับหรือนะฮะยังไงก็คอยติดตามกันนะครับว่าจริงๆแล้วประกาศรายชื่อออกมาเป็นสีอะไรเพราะว่าช่วงที่จับนะฮะมันมีการสับสนกันที่หนึ่งระหว่างดาราที่เป็นตัวแทนนะครับพี่เกตกับพี่บอยเป็นตัวแทนนะครับ เป็นตัวแทนพี่เกตนี่เป็นตอนแรกพี่เกตบอกว่าพี่เกตเป็นตัวแทนของพี่โป๊ป พอต่อมาพี่บอยแบบบอกว่าอยากเป็นพี่โป๊ป <laughs> ก็เลยแบบสับสนกันนิดนึงนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคงจะได้ความชัดเจนอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้แอดมินทราบว่าตอนนี้พี่โป๊ปอยู่สีเดียวกันกับพี่เกรซนะครับคือสีพีชนะครับ ก็ เล่าถึงปีที่แล้วก่อนนิดนึงนะครับปีที่แล้วเนี่ยแอดมินมีความผิดหวังมากๆเลยนะครับกับ บอล ปีที่53นะครับบอลครบรอบปีที่53ของช่อง3นะครับซึ่งความคาดหวังของ FC ที่เป็น FC ของพี่โป๊ปกับน้องเบลล่าเนี่ยอยากจะเห็นโมเมนต์คู่ของทั้งคู่นะครับอย่างเช่นออกมาเปิดตัวด้วยกันนะครับหรือว่าลงสนามมา ด้วยกันอะไรประมาณนี้แต่มันไม่เห็นโมเมนต์นั้นนะครับ ก็ ด้วยความที่แบบว่าเราเป็นคนที่เชียร์ทั้งสองคนนะครับก็อยากให้เห็นบรรยากาศนะครับอยากให้ทางช่องนะฮะเห็นใจ FC บ้างนะครับจัดโมเมนต์ที่ให้ทั้งคู่มี โมเมนต์คู่กันหน่อยนะครับ ให้สมกับ พวกเราเนี่ยเชียร์ช่อง 3 มาโดยตลอดนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะเชียร์พี่โป๊ปกับน้องเบลล่าเนี่ยนะครับก็อยากให้ทาง ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับทางช่องนะครับเห็นใจ FC หน่อยนะครับตอนนี้ FC คือแบบบางท่านนี่แบบเหมือนจะถอดใจไปแล้วนะครับถอดใจไปแล้วว่าทั้งคู่คงไม่ได้มาร่วมงานกันอีกอะไรประมาณนี้คือนอยไปเลยนะครับหลายเหตุการณ์ทำให้นอยไปเลยแล้วก็ช่วงเนี้ย ตัวของน้องเนี่ยก็มีข่าวมีอะไรบ้างพอให้ได้ทราบนะครับเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งกลับมาจากอิตาลีนะครับก็ พอได้เห็นข่าวเห็นคราวอยู่ในวงการบ้างนะครับแต่ส่วนของคุณพี่นี่ คุณพี่โป๊ปนี่นะฮะยังไม่เห็นเลยนะครับตั้งแต่งานครั้งหลังสุดน่าจะเป็น ที่ไปงานอะไรนะจำได้ไหมครับของโตโยต้ากาญจนบุรี นะฮะน่าจะเป็นงานนั้นงานสุดท้ายที่แอดมินเคยพูดให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับก็หลังจากนั้นพี่โป๊ปก็ไม่เห็นลง สื่อนะก็มี Instagram บ้างโพสต์ Instagram บ้างก็เป็น ก็พอจะมีเห็นใน Instagram นะครับแต่ก็เป็นการแบบเหมือนมอบของขวัญนะครับมอบกระเป๋าที่พี่โป๊ปออกแบบเองนะครับให้กับลูกค้าให้กับคนที่สนับสนุนพี่โป๊ปอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นมากกว่าแต่ในงานอีเวนต์เนี่ยไม่เห็นเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับ ก็ ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับรอลุ้นกันต่อไปว่าเราจะได้เห็นบรรยากาศแบบโมเมนต์คู่ของทั้งสองคนหรือเปล่านะครับ แล้วก็ หลายๆคนนะครับก็ยังตามอยู่โดยเฉพาะแอดมินก็ยังตาม จิ้นทั้งคู่อยู่นะครับว่า อยากให้ทั้งคู่นั้นรักกันจริงๆนะครับ ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปูมานะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราแบบ ติดตามมาเราก็เห็นนะครับว่าทั้งคู่นั้น น่ารักแล้วก็เหมาะสมกันจริงๆนะครับแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเราอาจจะต้องติดตามกันยาวๆต้องดูกันต่อไปนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับ ในบรรยากาศของการ จับนะฮะฉลากแบ่งสีนะครับถ้าไม่มีความเปลี่ยนแปลงหรือมี การเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นนะครับพี่โป๊ปน่าจะอยู่สีพีชนะครับน่าจะอยู่สีพีชซึ่งมีการประกาศออกมานะครับอันนี้แอดมินเห็นในโซเชียลนะจริงๆแล้วยังไม่ได้เห็น กับตาของตัวเองนะครับว่าจริงๆแล้วช่องประกาศยังไงนะครับเพราะว่าตอนเป็นข่าวประกาศออกมารอบแรกบอกว่าพี่โป๊ปไปอยู่สีฟ้านะครับแต่พอหลังออกมาประกาศบอกว่าพี่โป๊ปไปอยู่สีพีชอ่ะอย่างเงี้ยครับก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้นะครับ จริงๆต้องรอดูไปอีกว่าจะมีการประกาศมาอีกครั้งหรือเปล่านะครับเพราะว่าทางแฟนๆ FC ของพี่โป๊ปก็นะครับเกิดความสับสนกันนะครับแต่จริงๆผมดูบรรยากาศการจัดงานนะครับบรรยากาศของการ จัดแบ่งสีนะครับตัวพี่โป๊ปเองไม่ได้มาตัวพี่โอก็ไม่ได้มานะครับก็เลยให้พี่เกตกับพี่บอยเป็นตัวแทนนะครับตอนแรกพี่เกตเนี่ยจะเป็นตัวแทนของพี่โป๊ปนะครับแต่พออยู่ๆพอกำลังจะยกนะครับกำลังจะยกนะฮะมีการเปลี่ยนกันนะครับ บอกว่าให้พี่บอยเป็นตัวแทนของพี่โป๊ปนะครับพี่บอยอยากได้พี่โป๊ปนะครับแล้วก็พี่เกตอยากได้ มาริโอนะฮะมาริโออะไรประมาณนี้นะครับมันก็เลย นะฮะมันก็เลยมีความสับสนกันนิดนึงนะครับแต่สรุปบทสุดท้ายจะเป็นยังไงก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับ ทั้งฝั่งของ ความเคลื่อนไหวของทั้งคู่นะครับนอกจากที่จะไม่ได้ไปออกงานคู่กันแล้วนะครับ ก็ ยังไม่เห็นวี่แววว่าจะมีละครหรือว่ามี การ ร่วมงานกันนะครับตอนนี้ยังเป็นเรื่องราวของต่างคนต่างรับงานนะครับโดยเฉพาะน้องก็ไปรับงานของ แบรนด์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ที่ไปอิตาลีเมื่อกี้ก็ไปในเรื่องของไป โชว์ตัวนะครับ แล้วก็ไป รู้สึกจะไปหลายที่นะครับไปหลายที่แต่ก็ยังพอมีข่าวคราวให้เห็นกันชัดเจนนะครับแต่ว่าในส่วนของพี่ก็ยังไม่เห็นนะครับก็ลุ้นอยู่ว่าตัว พี่โป๊ปเองไปอยู่ที่ไหนนะครับไปอยู่ที่ไหนนะครับ ก็ยังไม่มีข่าวไม่มีความคืบหน้าให้เห็นนะครับก็พยายามตามอยู่ใน Instagram นะฮะแล้วก็ Twitter นะครับก็ พอจะเห็นโพสต์บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ยังทราบอยู่ว่ายังอยู่นะครับยังอยู่แต่ว่าอาจจะเงียบๆหน่อยเก็บตัวนะครับ อาจจะต้องการเวลาเป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็เราจะได้เห็นพี่โป๊ปอีกทีก็วันที่23มีนานี่แหละนะครับหรือว่าช่วงก่อนหน้านั้นที่พี่โป๊ปไปซ้อมนะฮะน่าจะมีไปซ้อมกับเพื่อนๆทีมนะฮะสีของตัวเองอยู่นะครับก็รอดูกันนะครับ ก็เดือนนี้ก็น่าจะเป็นเดือนที่พวกเรา FC นะครับก็มีความคาดหวังกันเช่นเคยนะครับว่าปีนี้นะครับก็อยากจะเห็นโมเมนต์คู่ของทั้งคู่นะครับแล้วก็ มีความแบบชื่นอกชื่นใจนะครับที่จะได้เห็นนะครับคาดหวังจริงๆนะฮะ โดยส่วนตัวของแอดมินก็คาดหวังเป็นอย่างมากเลยหรือเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับว่าเพื่อนๆมีความคาดหวังกับกรณีนี้หรือเปล่านะครับกรณีที่อยากเห็นโมเมนต์คู่ของทั้งสองคนนะครับก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ สุดท้ายนะครับวันนี้นะครับแอดมินก็อยากจะมาพูดถึงอีกประเด็นหนึ่งนะครับประเด็น มี คอมเมนต์ของ เพื่อนๆนะครับ ถามมาว่าเสียงที่ตะโกนบอกว่าแต่งเลยที่อยู่บน พรหมลิขิตแฟนมิทติ้งนะครับ เพื่อนๆจำได้ไหมเสียงที่ว่าแต่งเลยเนี่ยคือมันมี FC ท่านหนึ่งบอกว่าเป็นเสียงของพี่พลอย นะฮะเสียงของพี่พลอย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงของพี่พลอยจริงหรือเปล่านะครับ หรือเพื่อนๆคิดว่าน่าจะใช่หรือยังไงหรือมีหลักฐานอะไรนะครับก็ บรรยากาศวันนั้นมันเป็นบรรยากาศเหมือนทั้งสองคนกำลัง อยู่บนเวทีแล้วก็กำลังอยู่ในฉากที่กำลังกินเนื้อหมูกระทะกันนะครับแล้วก็มีเสียงตะโกนขึ้นมาเพื่อนๆน่าจะจำได้เนาะ มันจะมีเสียงตะโกนบอกว่าแต่งเลยอะไรประมาณนี้แต่เสียงดังนะครับแต่ตะโกนอ่ะมันเสียงตะโกนแต่งเลยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วมันมีคนจับเสียง นะฮะพยายามจับเสียงเอามาเทียบกับเสียงของพี่พลอยใช่ไหมฮะ ก็ แอดมินว่ามันมีส่วนคล้ายแหละแต่ว่ามันก็ไม่มีหลักฐานอย่างอื่นหรือเพื่อนๆคนไหนที่มีหลักฐานอย่างอื่นก็ลองเอามาดูกันนะครับ <laughs> ว่าเป็นเสียงของพี่พลอยจริงๆหรือเปล่าเหตุผลที่แอดมินพูดประเด็นนี้ก็คือว่า มันมีโพสต์หนึ่งนะครับที่โพสต์ ที่เบลล่าโพสต์ลงไปใช่ไหมฮะโพสต์รูปลงไปแล้วพี่พลอยมาคอมเมนต์ข้างล่างบอกว่าอยากอุ้มหลานแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็เลยเหมือนพี่พลอยจะรู้อะไรหรือเปล่าแซวอะไรมาหรือเปล่านะครับหรือพี่พลอยจะรู้ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ระหว่างพี่โป๊ปกับน้องเบลล่าเนี่ย มันจะมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่แอดมินคิดนะครับแล้วก็เพื่อนๆหลายคนก็พยายามจับประเด็น แต่ว่าถ้าถามจริงๆมันก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรที่มันชัดเจนขนาดนั้นว่าเป็นเสียงของพี่พลอยหรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับก็ต้องค้นหากันต่อไปนะครับก็ รอดูแล้วกันนะครับว่า ทั้งคู่จะเป็นยังไงนะครับแอดมินก็เฝ้ารอดูอยู่ว่าทั้งคู่จะลงเอยยังไงนะครับ สรุปแล้วจะเป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนกันหรือมากกว่า พี่น้องไปแล้วหรือว่าเป็นแฟนกันอะไรประมาณนี้มันยังไม่ทราบนะครับมันยังเป็น อะไรที่เราต้องลุ้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังตามลุ้นตามเชียร์ต่อไปนะครับจนกว่าความจริงจะปรากฏนะครับแล้วก็ช่องนี้ก็ยืนยันนะครับว่าจะตามเชียร์นะฮะทั้งคู่จนกว่าความจริงจะปรากฏนะครับ ให้มันรู้ว่า ความจริงเป็นอย่างไรนะครับโน่นแหละนะครับถึง จะสิ้นสุดของการเชียร์นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็มาพบปะกับเพื่อนๆเล็กๆน้อยๆนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆคง จะชอบแล้วก็คงจะติดตามแอดมินต่อไปนะครับ หลังจากนี้แอดมินก็จะมาพบกับเพื่อนๆบ่อยขึ้นนะครับเป็นประจำนะฮะในช่วงเสาร์หรืออาทิตย์นะครับก็ จะมีข่าวคราวอะไรก็จะมาคุยกับเพื่อนๆแล้วก็ จะนำข่าวดีๆมาฝากเพื่อนๆแล้วกันนะครับในช่วงบรรยากาศของกีฬาช่อง 3 เราก็คงจะติดตามกันไปนะครับอาทิตย์หน้าก็คงจะมีความเคลื่อนไหวนะครับข้อสรุปว่าพี่โป๊ปอยู่สีอะไรแน่ชัดแล้วก็จะมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบอีกทีหนึ่ง นะครับแล้วก็จะได้อยู่สีเดียวกันกับเบลล่าไหมนะครับก็ รอลุ้นกันต่อไปนะครับวันนี้คงต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ